วันนี้วันที่ 25 มกราคม เป็นวันประเพณีเดือนสี่เป็ง เรียบร้อย
มาถวายพระเจ้าตั้งแต่ที่ดีท่านนั้นหลวงพ่อเล่าไม่มีเป็นติดพระชันได้หลวงพระเจ้ามาถวายพระเจ้าตั้งแต่ที่ดีท่านนั้นหลวงพ่อ
ครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นวันสำคัญ ปกติเฮาก็ได้ ที่เฮาได้สืบทอดกันมาเป็นร้อยๆ ปีแล้วครับ ยาวนานแล้ว พี่น้องศรัทธา หลัวนะครับ ก็หลายอย่าง
ก้าข้าว 100,000 นี่นะ มั่งมูลตุ้นเต้า บูชาคุณแด่แม่โพสพนะ
บ่ได้หันไปออกเตื้อ ก็ไปตี้ศาลาโดมได้เลยครับ พี่น้องศรัทธาอยู่นะครับ
ก็เป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งว่าเวลามาวัดจะได้มาผ่อนคลาย ส่วนหนึ่งก็เพื่อความเป็นสิริเป็นมงคลแก่ชีวิต